เหน็บได้ไม่ได้อ่ะไป เร็ว เร็วขึ้นบ้าน อันนั้นป้าอย่าป้าเข้ามาส่งให้ไป ไป ไปเลยไปเลยมา มา มา เร็วเร็วขึ้นบ้านไม่ต้องหาคางไม่ต้องหาคางไปไปไหนล่ะ หาคางไม่เจอแล้วบริจาคทิ้งไปหมดแล้ว จะดูดิ ดูนะมันยังแอบไปอยู่ในรูแล้วมันยังเห็นนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะเพลินไม่ไม่ไม่คาบเอาตุ๊กตาขึ้นบ้าน มาเอาตุ๊กตาขึ้นบ้านออกมาพาเพลิน <coughs> ออกมาเอาตุ๊กตาขึ้นบ้าน ไปแล้วเอามาตุ๊กตามา เร็ว หยิบมาตุ๊กตามาแม่กันให้ไปแล้วนะ เร็ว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 เอาตุ๊กตามา เอาน้องตุ๊กตามาน่ะ อ่ะงั้นอยู่นี่นะแม่ไปละ เอาน้องตุ๊กตามาพาเพลิน เร็วอย่าให้ดูอย่าให้โหดเร็วขึ้นมาไอ้อบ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  เออ เดินวนหาคลังมาหลายวันแล้วตั้งแต่วันที่ทำบุญปู่มองหาไม่เจอวันนี้มันหารูเข้าจนได้ มา อะไร ทำไม เป็นอะไร อือ ใจจะขาดใจจะขาดร้อนๆเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงขึ้นไป ขึ้นมาแล้วก็ลงขึ้นลงขึ้นลง เออ ไปเลย แม่เอาไปไว้กับป๊าเลยนะ ทางนี้ ไฟสว่างมันดีแบบนี้นี่เองไม่ต้องเปิดแฟลชเห็นไหมเห็นไหมแม่ให้ป๊าทำตั้งนานแล้วเห็นปะ เห็นหน้าน้องชัดเลยไม่ต้องเปิดแฟลชเลยเห็นไหมโอ้ยตาไม่วาวด้วยเอาน้องลุกมาใส่เสื้อค่ะได้เวลาใส่เสื้อนอนแล้วลุกอึ๊บมาเร็วเร็วเร็วมาใส่เสื้อนอนเร็ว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  มาลุกมาใส่เสื้ออึ๊บอ่ะไม่ใส่เหรอ ไม่ใส่เหรอจะงอนอะไรเร็ว ลุกมาแน่พาเพลินดูมันงอนนะโอ้ ทำไมงอนอะไร งอนอะไรใส่เสื้อเราก็ได้หนุ่มไง มาเร็ว ลุกมาเออโหต้องให้พูดว่าได้หนุ่มก่อนเหรอ แสบนะเราอ่ะใส่ละนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเออโอเคอ่ะให้ขนมแล้วก็ไปนะแม่จะลงไปกินข้าวแล้วนะ อ่ะ อืมใจดีอ่ะใจดีอ่ะอย่าให้ติดคอแล้วเก็บที่พื้นด้วยค่ะที่พื้นดูดิที่พื้นมีไหมหล่นไหมอ่าไม่มีใช่ไหมอ่าไม่มีไม่มีโอเคโอเคแม่ไปกินข้าวละ